ไม่อันที่ว่าใหญ่ๆที่เขาไม่ได้สับอะไปไหนอะ
รส ควันกำลังโชยเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี่แช่ตู้เย็นอ่ะเดี๋ยวมันจะ
หายไปยัง
หายแล้ว พูดด้วย
แกงส้มปักใต้ครับกระดูกหมู ใหญ่ๆเลยครับวันนี้ โอ้ โอ้ร้อน โอ้ร้อนร้อนร้อน อร่อยมากเลยครับ อืม น้ำแกงปักใต้เข้มข้นครับ กระดูกหมู
ดู ดูหมูหลังมา นู่น
นี่
นี่กระดูกหมูครับผม
นี่จ้องอยู่ครับ
โอ้ กินด้วยกันครับ โอ้ โอ้อร่อยมากเลยครับ แกงส้มปักใต้วันนี้ นะ แล้วก็เหลือให้ลูกน้องด้วยครับไป
ว่ากูก็ร้อนนะวางสินะ
มาไม่ได้ครับผม